จะเอผู้แม่อ้วนเป็นแม่ลูกอ่อนแล
สบายด้ีพ่อแม่พี่น้อง
วบาดนี้ สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงสบายดีนะ
สบายดีไหมลูก ทีนี้
เจนนี่เอ้ย
บ่ต้องเบิ่งตาเดียว งับเข้านี่ อายคน
นี่เอ้ยยังคักบาดนี้
คือเอื่อยพี่เด้
สาวตา
สบายดีเด้อป้าลุง
สา วคุมตาลำเลย
ไปสุขสุขคน
เสียงรถไฟมาน่ะ
เอา
ป้าบูบู
ระวังล้มระวังล้มลูก
บูบูมาใช่นี่
เปียกประโยชน์อยู่
อยู่ดีมา อยู่ดีไปหาประตูเราไปจัก บ่ลูก ไปแม่ไปเปลี่ยนบ่คือพ่อบ่
พอป่ะ พอป่ะ โอเค
ว้าวจุ๊
ไปเด็ดน้ำไหมเส้น นอนเซยพัน พออุ้มออกมาแล้วเห็ดนอนเซย นางงามเพิ่น นะ
โอ้ยบิวลี่เอ้ย
เฮ็ดปากยังคือกันเนาะ
คือกันคักกระ คือบิวลี่
ยังเหลือเบ้าตาแล้วยังบ่ลอกเบิด
เดี๋ยวก็ตกเก็ตแหละนี่ก็กิ้งเบิดแห้ง
กำลังตกเก็ด
เบิดมือนอนเนาะ
ตอนเว้นนะมื้อถ้ากินนมอิ่มน่ะนอนได้ ถ้า
กลางคืนนี่จ้ะคืนกินนี่ก็ดินบ่ได้แหละ
อัน นอนอยู่ ถ้าเพิ่นยาเองได้ ถ้าเพิ่นแบบว่าเฮาเอายาเองนี่บ่ได้ยอมนะ น้อยๆสิกะผ้าห่มผ้าแพรบ่ได้อยู่ในตนในโตได้นี่ ดินดองดองได้
ดังหน้าตีไปตีไป
พุ่นเอื้อยมาได้ มีตู้เอาไปพุ่นน่ะ เอาไปหาขนมนะฮะมีตู้พุ่นน่ะ อะไรแม่นลี
ขี้ดื้อคนจังขี้ดื้อให้ ดีบึ้มบึ้มอยู่
เป็นได้พอตู้นะ
แค่แน่แล้ว
ใครในบ่ เห็นคือเราอ้วกเราเอียกของเราก็ได้ว่า
ใส่ แบบว่าเขาใส่เลือดปดเลือดออกเลย มันเป็นน้ำอาการเลือด
แบบว่าไงเลือด แบบ มันเข้าไหมอะเนาะมันยังบ่ชินนะ
มันเข้าไหม เข้าไหมเลยแล้ว
มันตีกัน
แล้วถ้าพูดอะไรกับแบบมีอาการแน่หมอเพิ่นก็ว่าอยู่
มันตีกันนะมันกะนั่นนะเนาะ
มันสิไข้ขึ้นแน่อ้วกน้ำแน่เพิ่นว่า
พูดเอื้อยเธอก็หาขนมเลยเอื้อยเธอก็ได้ อ้ายบูบูอีกแล้วทั้งนั้นก็ได้ พูดเอื้อยเพิ่นก็พูดนั่นก็ได้ ของแต่อันนั้นนี่ก็พุ่นน่ะ เฮ้ย
อาบน้ำเดียวมีหมูนี่อาบน้ำเดียวมีหมูนี่
เฮ็ดได้ติ
ได้มีหมูได้
เฮ็ดได้เนี่ยอันนี้ก็ยังบ่ใหญ่สิอาบน้ำนำก็ได้ เนาะยูริผัดมีหมู่ผัดกัดกันเนาะ ผัดมีหมู่พาน้อยเดียวให้น้อยเดียวให้ตีกันได้ น้ำผิงมาเทื่อนึงเลย น้องก็ตัวเป็นพุ่นน่ะ
ให้อันตาจะแดง
โอ้ยเอื้อยก็ได้ ธรรมดาของเพิ่นเนาะ ยูริเนาะ <laughs> ยูริเอ้ย เอาบ่น้องนี่ เพิ่น น้องก็พอแล้วแหละ น้องก็ได้ เพิ่น น้องก็พอแล้วแหละ น้องก็
อยากกินยัง
น้องก็อยากได้อีก ตัวนั้นอีกได้ หา บ่ได้ยอมได้น่ะ เอ้ย สาวเฒ่าเพิ่น <laughs> สาวเฒ่าเพิ่น เฒ่าเอ้ย เด้ <coughs> ติ น้องก็ได้
นอนอยู่ตั้งนอนคักดูจัง
แม่น
ป้าเลยก็ตื่นบึ้มแล้ว
พี่ อันผ้าห่มผ้าแพรวิ อันนั้นแหละบ่ได้อยู่ได้ ขนาดหมวกก็นี่ยังลงมาปิดตาเบิด มันเฮ็ดนะ
เวลานอนตั้งนี่นอนคักคือจัง
เออ เฮ็ดได้ก็บ่ตื่นน่ะ คือกันกับนางบิวใช่แล้ว แต่ยังน้อยก็เฮ็ดอันที่กับแม่มันสิตื่นน่ะ
เกี้ยงขึ้น เกี้ยงขึ้นเด้
เกี้ยงขึ้นเด้ แล้วก็
อร่อยอยู่
อันเลย อันเลย
เออ เบิ่งมาคือวิว
แม่นละผักแว่เด้ เบ้าตาดำแน่นั่นนะ <laughs> ไปกินเบียร์บ่เฮ้ย
เบียร์เมื่อคืนนี่
บ่ได้นอนสองคืนบ่จักอันนี้ เบ้าตาดำนี่บ่
เบียร์เมื่อคืนจักบ่ เขาวงมาจักคืนนี่
ป้าจอย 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 ป้าจอยนบอันให้ฝนตกอยู่
บ่ตกจ้ะ
ฝนตกดีกว่า ว่าตกอันห้ำมันอีหยังนะ
วงเหรอ
วงหยังนะ เออ เทพพรชัยดีกว่าว่ะ
คนเด้เต็ม
โอ้ สบายดีเด้อ บาลีเด้อ นั่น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  ไปหานั่งทุกที่เจ้านั่น เก้าอี้เขาสิหัก <laughs> เบิ่งแน่ฮะ บิว เอาลีนั่งเก้าอี้เจ้า
น้อย
อีหยังน้อยลูก เก้าอี้บ่หรือเอาลีน้อยน่ะ ฮะ <laughs> เฮ็ดหน้า เอ้ย อันน้อย อันน้อยหั่นน่ะ
แม่เอ้ย น้องก็เบิ่งงงๆ อะ
จักไปสั่งติ หานเดียวก็หนีบมือน้องจะดอก ตูดไปตูดมาน่ะ
เบิ่งแล้วยังไงน้อง
น้องก็พอแล้วติ เออ <laughs> เออ จ้าแม่ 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 น้องบอกนะ จ้านะแม่ โอ้ แล้วก็มีบอกจ้าอีก เพราะที่ให้เราเอาเรายังจ้าเราอะ หมู่เอาเฮาก็จ้าคือกันเราอะ
ไห้ไปคือเก่าได้เลย ไห้ดิ้น นอนแต่ไปเอา
บ่
มึนอยู่
วาสนากะ อันถ้าผู้ใดให้ผู้นั้นยั่วเลย
เอาอีผมนี่มีไว้น้องสิย่างนี่มาลูก
ไห้ยาย
เอาขนมจ้า
ตาจะโปใช่ไหม ไห้ ไห้ก็ไม่ว่าสิมาหาเฮาได้ยินบุ้มอยู่ตีนนอนไป
ให้หมู่เอาติ
เปลี่ยนนิสัยใหม่
ให้น้องบ่ ให้น้องบ่ น้องกินบ่เป็น น้องยังกินบ่เป็น พี่เฒ่าอันนี้ก็ได้
สบายดีบ่ลูก สบายดี ป้าก็ขนมนี่ ป้านี่ นี่ ป้านี่ เอา พี่ ทางนี้กล้องนะ กล้องอยู่ทางนี้
พี่เฒ่าเอ้ย
แดงน้องไป
เปิดแอร์อยู่ ฮ้อนแท้
เปิดแอร์ดูวิวฮ้อน
ไป เพิ่นออกมาจากแอร์กินแล้ว นั่งต้นอุ๊บ
เอาพี่ เอาพี่
น้องก็ฮ้อน
เอาน้องเนี่ย ชวนน้องมาพี่
ขี้ตั๋วอีกแล้ว ตั๋วอีกแล้ว ใช่ โอ้ย โอ้ย
ขอไป ขอไป วิวไปนี่เดี๋ยว
การโกงโกยไปแล้ว โอ้ย โอ้ย อุ้ย หัวสรุปลงแจนั่นน่ะเนาะ เอ้ย ยังเอ้ย ขนมยื่นให้บัดนี้ เฮ็ดได้สิเอานำได้บัดนี้
ใช่เพิ่นนะ ถูกออกมาได้ลูก
บ่ อ้าย แซ่บบ่ แซ่บบ่ ยิ้มหวานแน่ ยิ้มหวานแน่ ถ้าแซ่บนะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานแน่ ถ้าแซ่บนะ ช่างเด ยำกรอบๆ
มาพี่ผมนะ
ที่เฒ่าอันนี้ก็ได้ เฒ่านี่ก็ยิ้มหวานแน่ ถ้าแซ่บนะ หวานเนาะ เอ้ย เนาะ อีหลีเนาะ ยิ้มหวานแน่ ยิ้มหวานแน่ เออ กินโลด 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 โอเค เอาไว้หั่นแหละลูก เอาไว้หั่นแหละ โอ้ย หั่นแหละ น้องกินบ่ได้นี่นะ น้องยังนอนอยู่ ยืนดีเด้อ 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 โอ้ย เฮ็ดยืน ยังลูก ยัง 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 วางไว้ วางไว้ลูก วางไว้ วางไว้ เฮ้ย บูบู นะ ให้พ่อเลย ให้พ่อได้
ນ້ອງເຮັດຊື່ລູກຫຼານ ຢ່າເຮັດ ເບິດແລ້ວຈັກ.
ເອົາໄປຈັກກິນວ່າເຈົ້າໃຫ້ດອກ.
ກິນແລ້ວ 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 ຍັງຢູ່.
ກິນ ກິນ ກິນເບິດມື້ກໍໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ ຍ່າງ ຍ່າງ
ຍ່າງກິນນຳ.
ໃຫ້ໄປນຳນະ ໄປຄ່ອຍຮຽນຍ່າງນະ ໃຫ້ນ້ອງຍ່າງໄປເດີ ຍ່າງໄປຫາເດີ.
ເຖົ້າ ເຖົ້າວິວ ເອົານ້ຳມາໃຫ້ແມ່ອ້ວນກິນໜ່ອຍກວ່າ.
ແມ່ອ້ວນຈົນຫິວນ້ຳເນາະ.
ອ້ວນຫິວນ້ຳເດ້. ວ່າງາມແທ້ນີ້.
ເອົາເຍອະໆ ເຂົ້າຕາແມ່ນີ້ນະ.
ຜົມສວຍເງົາງາມແທ້ນີ້ບໍ່? ຜົມສວຍເງົາງາມແທ້ນີ້.
ໄປໄວ້ນ້ອງຢູ່ນີ້ໄປແລ້ວຫະ.
ບໍ່ໄດ້ຢາກມັດຈຸກໄດ້ຜົມນີ້ລະ.
ຜົມສວຍເງົາງາມບໍ່? <laughs> ບໍ່ຢາກລະເລີຍ.
ເຊັດກໍບໍ່ໄດ້ ສະບັດ
ກິນນົມບໍ່?
ເຊັດຍັງອັນຫຍັງນະ ໄຫ້.
ກິນນົມເດ້.
ຢ່າຊື້ມັນກິນແລ້ວ ຢາກກິນຢ່າດອກ.
ປ່ຽນເລີຍ ປີເລີຍ ຄືວິວຍັງປີເລີຍປ່ຽນເນາະ.
ກິນໄດ້ບໍ່ນີ້?
ເບີ 1 ມັນຊິມີເບີ 1 ເບີ 2 ບໍ່ຄືກັນບໍ່ນີ້ກ່ອນ.
ລົດຈືດ.
ລຸງຊົງກິນເບີ 2.
ກິນໄດ້ບໍ່? ເບິ່ງ ກະຊິເບິ່ງນີ້.
ຈ້າ.
ເອີ ຮູ້ຢູ່ດອກລູກເອີຍ ນ້ອງເບິ່ງ.
ສຳລັບເດັກອາຍຸ 1 ปี
ແມ່ນນະ
ขึ้นไป และทุกคนในครอบครัว.
ເກັ່ງເລີຍ.
ຂອບໃຈເດີ.
ມັນຊິເຫ່ຍນະແກ.
ດູດ ດູດໄດ້
ດູດອດບໍ່? ດູດອດເປັນຢູ່ບໍ່? ໃຫ້ນ້ອງຊີມເບິ່ງນີ້ເດີລູກ ນ້ອງຊິໄປປ່ຽນນົມເດ້ ນ້ອງຊື້ນົມມາກິນເດ້.
ແກະໄດ້ແລ້ວ ໃຫ້ມັນກິນ ໃຫ້ມັນກິນ.
ຊິເຫ່ຍຊິເລີຍ ຊິພໍກິນ.
ໃຫ້ນ້ອງຈັບໄປຊື່ລູກຫຼະ ໃຫ້ນ້ອງຈັບໄປຊື່. ນ້ອງກໍຂໍໄດ້ຂໍນີ້ ເອີ ຈັບ ທຸຈ້າ ໃຈກັນ ໃຈ.
ສັງກະຫ່ວງແລ້ວວ່າບໍ່ມີໝູ່ອາບນ້ຳ ມັນຫາຊິບໍ່ມີແຫຼະວ່າຊີ້.
ໃຫ້ນ້ອງກິນເບິດກ່ອນເນາະ
ກໍບໍ່ໄດ້.
ນ້ອງກິນເບິດກ່ອນ. ໃຈ ບູບູ ລາບູ ລາບູ ລາບູແຫຼະນີ້ ມັນເອື້ອຍຊິເປັນ ເອີ. ຕົງມີບໍ່? ມີກໍມີແຫຼະ ບໍ່ມີເງິນໃຊ້ດອກ. ອໍ ກິນບໍ່ລາວວ່າ ນົມເອື້ອຍຢູ່ເອົາມາກິນນີ້ແຫຼະ. ອະລ່ອຍມາກ.
ໃຫ້ໄປ
ອະລ່ອຍມາກ.
นี่ก็เอง
เอา
กินขวดเดียวสองคนสามคน แล้วนั่งแพ้ตัว
คนแพงกันแน่น
แพ้กินขวดขวดไปแล้ว
ใช่นางบอก
ไปอยู่ดิ
นี่ มันเบิ่งหมอกัน
พ่อจะมาไหมวิว
ยังนุ่งสูงขาเดียวบ่
บ่นะ
อ๋อ
ขาเดียวบ่จ้ะ
อืม คือขาเดียวก็อ๋อมัน
วิว
พักกันดิ
บ่เอานี่แม่พอมามื้อไรลูก
มาไม่ได้พ่อตัวนะ
ซ้ำก็เมื่อคืนเพิ่นให้นะให้อยู่ๆมาเบิ่งให้โทรศัพท์เบิ่งโทรศัพท์ดีๆดอด แม่บัดเชื่อไปบัดมื่นตาขึ้นมาเราเห็นเพิ่นน้ำตาย่อยฉาฉาเป็นยังนะไอ้อู้ขึ้นมานี่เป็นยังคิดว่าบ่เตียงอู้ว่ะโอ้ยฉานางวิว
เฮ็ดเอานะ
เออ แล้วยัวแล้วให้อีก
กินบ่ได้กินบ่ได้
เป็นยังตัวคือให้นี่คิดว่าบ่เตียงอีกว่ะ
แต่ว่าเป็นแล้ว
เออ
อยู่ดียังให้คืน
มันหึงว่าแล้วก็กินฮอดแล้ววะ
เดี๋ยวให้อะไร อย่างนั้นพอเตียงซื้อบูบูมาให้พี่จ้าว่ะ
ตอนแรก
ฮะ
เฮ็ด
น้องบ่เอาหรอก
เฮ็ดเอาก็เป็นไห้เลยอันนี้นะ
อืม
คนนี้นะ
บ่ขึ้นลูกบ่ขึ้น
นั่งลง
หาหมอเลือดมีขี้ปอกขี้ก้าวจ้ะ นั่นนะ
ไปดิสวัสดี
ไปบ่มันนี่อยู่ดิ
ไปอีกไหม ไป
นั่งลงนั่งลง
ไปนอนเถอะ
ประมวล
จักคนดีจักคนชั่วได้ทุกหมอ
แต่ขนมจะได้
แต่โบราณคือห้องโอเค
เริ่มบ่หลาย
ดำห้องนี่นะ
แบบฉุกเฉินเด้แบบใครอยากอยู่
เพลง
แบบนอกจากผู้รวยเนี่ยนิดนึงจะอยู่ได้ห้องหมอแล้วนะนานาทราบนะ
ไปก็สมควรแล้วจนถึงจักโมงได้เลย
3 โมงบ่
จนสิค่
3 โมงสิครึ่งนะ
ำไม่ไปสู่ไปนา
นั่งลงล่ะนั่งลงพี่ดินั่งลงนะ
ฮะ
ต้มหมอปลาแดกข้างเลย
อ๋อไปยังว่ากินนะปวดปวด
ต้มปลาแดกยังข้างผมได้ชุด
จ้าคุณเนาะ
ก็ได้ไว้ ได้กินอยู่
จ้าจ้าเด้อจ้าเด้อ
เจ้าไปตลาด
จ้าเด้อ
มีถึง
จ้า
ไปถามไปว่าพี่ตู้ไปตลาดบ่บ่
พี่ดิจ้า ตั้งผมคนดิ
เลย
ก็มาใหม่นะ
ไป
สบายดีอะไรบ่
ดีประมาณ
สบายดีบ่ ตุ่ม ตัวบ่นอนอย่าเด้อเว้นเด้อวันนี้เด้อ กินนมเด็ก น้าบอกว่านอนให้นอนเอ้า เออที่เธอ
จ้า
นี่
ก็บุญไปแล้ว
ตู้เห็นผ่านบ่ แจมบอกด้วยจ้ะ
ว่าอันเอาอัน
เขาท่านเอาเตียงมาให้เราจ้ะ
นั่นมาส่งนะบอกเพิ่นจะ3-4 โมงบอก
มาส่งแต่นี่โซฟา
ส่งอะไรโซฟา
ส่งเด้พอให้บิวเล่นไปเด้เธออยู่ใส่
คนยังนั่งอะ
เอามาบิวบิวมันยังของน้องพิงมาได้เบิ่งแม่ไปขายเครื่องกันนะ แม่นบ่เด้คนมาบ่แม่นอยู่ เฮ้ย ทางไหนก็ เฮ้ย มาเด้อมาเด้อ มาพี่มาพี่มานอนพี่มา
นอน
เอ้ย เอ้า
ตัวนี้คือเป็นได้หมอ คือเป็นหมอตัวมหอม ไปต้มก็ได้หอม
เอาพ่อนดูพ่อนดูใส่กระโปรงนะ ใส่กระโปรงพ่อนนะน้องเบิ่งดูหาน้อง น้องอย่าเบิ่งไอ้บิวพ่อนนะ เอาพ่อนดู เฮ้ย เฮ้ย มาทางนี้มาทางนี้ยังมานี่มา
ช่างได้ปากหน่อย
พ่อน
เฮ็ดกินแง่มาแงบเยอะ
เพลงยังเพลงยังตัวนี้นะ
แก้มปุ้งปุ้งจ้ะ
เด้งเด้งดูเด้งดูเด้งดู เอวจะเด้งเด้งบ่แม่นก้นคือบอลเอวคือบอล มาข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังมา
ก้มโพดเอ๊ะ
มันโมเมนต์นั่นแหละ
ลองอยู่ดีสิดึงผมยองตัวอ้าวเนี่ยน้องกินแม่มตัววิวเยะ
ให้น้องกินแหน่
เยะ จ้า จ้า
ไอ้ดินน้ำมันได้ปะ
ได้ละ
แค่
มาให้ป้ามาให้ป้าขอ อันนี้อ่ะเอาบูบูเนี่ย
ชนแก้ว
ถ้วยอ่ะเอาถ้วยมาพี่วิ่งเอาถ้วยนั่นมันได้อ่ะนั่งกินด้วยค่ะ
เออ
แรก ข้อก็ข้อ
ได้น่ะไม่อ้วนยังบ่ก่อแจวมัน
ยังไม่ขอแก้ว
แก้ววะ มันคือแก้ววะน่ะ
บ่เผื่อมักกระแตะ
นี่แก้วกินอยู่
ตี้อะมอนแนวนี้ได้ลูก เออ
โอ้ยยาละ
เป็นได้นี่ อะมอนแนวนี้ได้มอนใหญ่ๆถือหัวเอาดีแล้วค่อยย่างไป
บอดินไม่จีดี
เออจังหน่อยก็เดินทางแน่
ถอยมาลูกละถอยมาถอยมา
ใจเด้อ
ถอยมา
ใจละลาย ไปเที่ยวแล้วก็เซเว่น
ไปก็แต่มื้อน่ะ
หมุนหมุน หมุน ระวังระวังดินน้ำเด้อดิน
แม่น้องน้องหายใจเจ้าก็เข้าใจน้องอันขอบใจน้องเลย ขอบใจเอ้าตัว
ขอบใจช่างเถอะ
ขอบใจน้องแหน่ แม่กางเกงลีวายสีชมพูหนึ่งอะ
อาบน้ำคุ้มมื้ออื่นแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
เรียบร้อยแล้ว มื้ออื่นพู้นแหละ
ทำเลยนะเจ๊
อาบน้ำมื้อเทื่อสองเทื่อ น้องไปแล้วนะ ให้น้องขึ้นนำลูก
ให้น้องขึ้นเองลูกเอ้ย